สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ใน เรื่องของสภาพสมดุล นะครับ ว่าสภาพสมดุลมีเนื้อหามีรายละเอียดเป็นอย่างไร คราวนี้เราจะมาดูก่อน สภาพสมดุล นะครับ คือวัตถุที่ไม่เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ นะครับ เราเรียกลักษณะนี้ว่า สมดุล ซึ่งสมดุลในตัวนี้จะแบ่งออกเป็นสอง ชนิดนะครับ คือสมดุลสถิตแล้วก็สมดุลจลน์ สมดุลสถิตคือสมดุลของวัตถุที่ อยู่นิ่ง ขอสังเกตนะที่อยู่นิ่งนะครับ ส่วนสมดุลที่ ไม่อยู่นิ่ง ก็คือสมดุลจลน์ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ วัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวหรือหมุนคงตัว อย่างนี้เป็นสมดุลจลน์ นะครับ ถ้าเราวางสมุดอยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ยอยู่นิ่งแบบนี้เรียกว่าสมดุลสถิต นะครับ คราวนี้เราก็ นะครับสามารถจำแนกลักษณะของการเคลื่อนที่ได้สองแบบ แบบแรกก็คือ สมดุลเนื่องจากแรง นะครับ แล้วก็สมดุลเนื่องจากโมเมนต์ของแรง ซึ่งเราจะเรียนรู้ในเนื้อหาถัดไปนะครับ คราวนี้มาดูสมดุลเนื่องจากแรง นะครับ คือผลที่ทำให้วัตถุ ที่อยู่นิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่แนวเดิมได้ นะครับ เคลื่อนที่แนวเดิมได้ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นแกนแนวระดับกับ แนวดิ่ง หรือแกน x แกน y ที่นักเรียนเคยเรียนรู้ออกไป นะครับ ซึ่งในแกน x แรงซ้ายเท่ากับแรงขวา แกน y แรงบนเท่ากับแรงล่าง ถ้าเรามาเขียนนะครับ แรงซ้ายตัวนี้เท่ากับแรงขวา แรงบน เท่ากับแรงล่าง แบบนี้เรียกว่า สมดุลเนื่องจากแรงนะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างแรก ตัวอย่างแรก วัตถุมวล สอง กิโลกรัม วางอยู่บนพื้น มีแรงกระทำ กี่แรง แรงอะไรบ้างนะครับ มีแรงกระทำกี่แรง แรงอะไรบ้าง คราวนี้มาดูก่อน มาวาดรูปดูก่อนนะครับ เขาให้มา สอง กิโล นะครับ ให้มา สอง กิโล อ่ะ สอง กิโล คราวนี้แรงที่เกิดขึ้นมีแรงอะไรบ้างนะครับ แน่นอนมีแรงลงมานะครับ ในขณะเดียวกันก็มีแรงขึ้นไป แรงลงมาคือ W นะครับ แรงที่ขึ้นไปคือ ตัว N เพราะนั้นเรามาดูว่าสองตัวนี้คืออะไร นะครับ จะมีแรง กระทำ ต่อมวลสองกิโลกรัมทั้งหมดสองแรงนะครับ คือแรงแรกนะครับ ถ้าในภาพนี้เขาเรียกว่าแรง W W คือน้ำหนักของวัตถุ น้ำหนักของวัตถุนั้น ซึ่งในภาพนี้ก็คือสองกิโลกรัม หรือเราจะเรียกตัวนี้ว่าแรงดึงดูดของใครนี่ แรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุ ส่วนที่สองคือแรง N นะจากภาพนะแรง N แรง N คือแรงปฏิกิริยา แรงปฏิกิริยา หรือเราเรียกสั้นๆก็คือแรงที่พื้นกระทำต่อวัตถุ แรงที่พื้นกระทำต่อวัตถุ เพราะฉะนั้นจากภาพนี้จะเกิดขึ้นสองแรงด้วยกันนะอ่ะมาดูตัวอย่างถัดไปนะครับ ตัวอย่างที่สอง โจทย์ถามว่าวัตถุมวลห้ากิโลกรัมถูกแรงยี่สิบนิวตันกระทำให้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ จากรูปจะมีแรงอะไรเกิดขึ้นมาอ่ะคราวนี้เรามาดูก่อน เรามาวาดรูปก่อนจากพื้น มีวัตถุห้ากิโลกรัมวางอยู่ แล้วก็มีแรง F กระทำจากภาพนี้จากปกตินะครับ จะมีแรงที่น้ำหนักของวัตถุกดลงมาคือ W ในขณะเดียวกันก็พื้นกับวัตถุก็ดันไปคือแรง N นี่คือปกติแล้ว แต่ว่าในโจทย์นี้เขาให้อะไรครับ เขาให้แรงออกมาอ่ะเขาให้แรง F ออกมาตรงนี้ ให้แรง F มา เพราะนั้นก็จะมีตัวที่ต้านเขาเป็น F ตัวเล็ก เพราะนั้นในโจทย์นี้จะมีแรงที่กระทำต่อวัตถุห้ากิโลกรัมทั้งหมด ถ้าปรับจากภาพนะครับ ทั้งหมดสี่แรงด้วยกัน มาดูซิมีตัวไหนบ้าง ตัวแรกก็คือมีแรง W ซึ่งก็คือน้ำหนักของวัตถุ น้ำหนักของ วัตถุ ถ้าเราจะเอาสูตรก็คือมวล คูณกับค่า G ต่อไปเขาแรงที่สองก็คือตัวไหนนะ แรงดันขึ้นไปก็คือแรง N นะครับ คือแรงปฏิกิริยานั่นเอง แรงปฏิกิริยา สาม เนื่องจากว่าโจทย์ให้มา คือแรง F F คือแรงที่กระทำต่อวัตถุ แรงที่กระทำ ต่อวัตถุ และตัวสุดท้ายคือแรง F ตัวเล็ก มีแรงกระทำก็ต้องมีแรงเสียดทาน มีแรงเสียดทาน เพราะฉะนั้นถ้ามี แรง F ยี่สิบ นิวตันมาแล้ว ก็จะมีแรงเสียดทานนะครับ ก็คือมีทิศตรงข้ามนั่นเอง มีทิศ ตรงข้าม กับการเคลื่อนที่ ของใครนะ ของวัตถุนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ ตัวอย่างที่สองที่มีแรง F มากระทำซึ่งแตกต่างจากตัวอย่างแรกที่วัตถุอยู่นิ่งเลย นะครับ ต่อไป นักเรียนจะมาเรียนรู้ การหาองค์ประกอบของแรง ถ้าเราดูจากภาพจะประกอบไปด้วยมีสามแรง มีสามทิศทางด้วยกัน คือมีกอไก่ มีขอไข่ แล้วก็มีคอควาย ซึ่งทิศทางของแรงมีลักษณะดังนี้นะครับ แรง P แรง R แรง P แรง R ตัวนี้ เราสามารถหาในแนว แกน x ในแนวแกน y ได้ แต่ นะครับ ตัว Q ตัวนี้ เป็นแนวแกน x อย่างเดียวนะครับ เป็นแนวแกน x อย่างเดียว เพราะนั้นเรามาเรียนรู้การหา ขนาดของแรงกัน ขนาดของแรง P ถ้าเราดูจากภาพนะครับ P คือตัวนี้ ตัวสีแดงตัวนี้ ตัวสีแดงตัวนี้ ซึ่งมีค่าทำมุม มีค่าทำมุม เป็นมุมมุมหนึ่งนะครับ ให้มาเป็นค่าเซตาออกมา จะได้ขนาดของแรง ถ้าเราลาก จะได้ขนาดของแรง ตัวสีน้ำเงินแกน x สีน้ำเงินแกน y เพราะนั้นขนาดของแรง P ตัวนี้ P X อ่า พี เอ็กซ์ กับ พี วาย ให้นักเรียนจำว่า cos จะอยู่ใกล้ sin จะอยู่ไกล คำว่าใกล้คืออะไรครับ ตรงนี้นะ เนี่ย ตรงที่ครูจะทำการระบายสีน้ำเงิน ถ้ามุมอยู่ใกล้เราใส่ cos เช่นตรงนี้มาใกล้ฝั่งของ พี เอ็กซ์ เพราะนั้น พี เอ็กซ์ ก็จะเท่ากับ P cos theta นี่คือมุมใกล้ ส่วน y นี่มุมไกลก็จะกลายเป็นค่าของ sin นะครับ เพราะนั้นนักเรียนจำ cos ใกล้ sin ไกลนะครับ นี่คือวิธีการจำในการเรียง มุมต่างๆนะครับ คราวนี้มาดู ค่าของ Q ในแนวราบในแนวดิ่งตัวนี้ Q เพราะนั้น แรงของ Q ที่เราจะได้องค์ประกอบของ Q ในแนวราบ องค์ประกอบของ Q ในแนวดิ่ง แล้วก็ค่าของ R ในแนวราบ ค่าของ R ในแนวดิ่ง ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งเราจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากตัวอย่างนี้ จงหาองค์ประกอบของ แรงต่อไปนี้ จากรูปในแนวขนานกับพื้น และในแนว ตั้งฉากกับพื้น เพราะนั้นมาดูนะครับ จากภาพนี้ เดี๋ยวเรามาดู เรามาลองนะครับ ลองไล่ดู ว่าภาพที่ได้จากตัวอย่าง จะเป็นอย่างไร เพราะนั้น เราจะลากมาก่อน ลากมาก่อน นะครับ ให้มันเกิดแนวฉากก่อน เพราะนั้นส่วนนี้เราให้มาเป็นอ่าเป็นแรงของอ่า M ก็ได้อ่าโอเค แรงของ M ฝั่งนี้ก็จะเป็น M Y ฝั่งนี้ก็จะเป็น M X นะครับ ซึ่งค่า M มีเป็นสิบนิวตัน เพราะฉะนั้น ให้แรง สิบนิวตัน คือแรง M ดังนั้น เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ก็จะเท่ากับ เอ็ม เอ็กซ์ ตัวนี้ มันอยู่ไกล มันไม่มีมุมละเนี่ย ตรงนี้นะ มันไม่มีมุม นี่นะครับ นี่ ตรงนี้ ตรงที่ครูทำสีแดงตรงนี้ มันไม่มีมุมเกิดขึ้นมา เพราะนั้นมันก็จะกลายเป็นไกลและ m sin เซตา ส่วน เอ็ม วาย นะครับ เอ็ม วาย คือตรงนี้ ตัวที่ครูทำสีแดงตรงนี้นะครับ สีแดงตรงนี้ ซึ่งมันอยู่ใกล้เป็น cos m cos sin ซึ่งค่า sin ที่ได้โจทย์ให้มาแล้วนะครับ ค่า sin ที่ได้โจทย์ให้มาแล้วคือ หกสิบ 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 นะครับ เราก็แทนค่าลงไปเลย เพราะนั้น ดังนั้น เอ็ม เอ็กซ์ ที่ได้แรงก็คือ สิบ นะครับ sin หกสิบ มีค่าเท่าไหร่ sin หกสิบ อ่ะ sin หกสิบ นะครับ ซึ่ง sin หกสิบ ก็คือ รูทสามส่วนสองนะครับ รูทสามส่วนสองอ่ะ ตัวนี้ก็เป็น m cos หกสิบ อ่ะ ตัวสีแดงนี้เป็น m cos หกสิบ เพราะนั้น cos หกสิบ ก็เป็น หนึ่ง ส่วนสอง นะครับ นักเรียนก็แทนค่าลงไป รูทสามส่วนสอง นะครับ mx ที่ได้ก็คือ ห้า รูทสาม นิวตัน แล้วก็ my เท่ากับ สิบ หนึ่งส่วนสอง my ที่เรียนได้ก็จะเป็น ห้า นิวตัน เพราะนั้นนี่ก็คือการเรียนรู้ในการหาองค์ประกอบของแรงนะครับสำหรับคลิปนี้มีเนื้อหาเพียงแค่นี้ เดี๋ยวเรียนพบกับคลิปต่อไปสำหรับวันนี้